ผีที่ผ่านยากที่สุดในเกมภาคเนื้อเรื่อง อันดับที่ แปด ผีกระสือ ถ้าโดนกัดไม่ต้องสนใจ แค่เดินผ่านไปเลยง่ายๆ อันดับที่ เจ็ด สัมภเวสี แค่ไขปริศนาก็ผ่านได้แล้ว อันดับที่ หก ผีหัวขาด ห้ามเดินชน เพราะว่ามีหลายตัว ใช้ความอดทนและการตัดสินใจ อันดับที่ ห้า ผีเพชฌฆาต จะต้องเดินให้เงียบ เพราะรับรู้เสียงได้ดี ต้องหาที่หลบ จึงมีความยากในระดับหนึ่ง อันดับที่ สี่ เปรต ต้องใช้ความอดทนและการตัดสินใจให้ดี ห้ามพลาด จึงมีความยากเลยทีเดียว อันดับที่ สาม ราตรี ต้องตัดสินใจให้ดี ทั้งใช้ความอดทนและความจำ เพราะสามารถหลงทางได้ง่าย จึงมีความยาก อันดับที่ สอง เหล่าผีจำนวนมากของหมอผีชัย ด้วยจำนวนที่เยอะมากๆ บางทีแทบรับมือไม่ไหว ทำให้เสียเวลามาก อันดับที่ หนึ่ง เบล เป็นเรื่องที่ยากและกดดัน เพราะพลาดไม่ได้ กับสถานที่อาจทำให้หลงทาง ใช้ความอดทนและการตัดสินใจ และเวลาเรียกได้ว่ายากในการผ่าน